อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของ นายทหารนะครับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ขาขาด นะครับขาขาดในทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานขาเทียม นะครับพระราชทานขาเทียมที่แบบว่า ดีที่สุด ในโลกนะครับดีที่สุดในโลกให้แก่ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาดเนี่ย รวมจำนวน3นายนะครับก็คือร้อยตรีเกียรติวงศ์สถาวร จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่า พลทหารธนพัฒน์ คุยวันนะครับโดยมีพระกระแสรับสั่งว่า เป็นทหารที่มีคุณภาพมีไฟของกองทัพ ทั้งนี้หากไม่อยากทำงานที่แบบว่าต้องใช้กำลังคืองานเบาอะไรประมาณนี้ นะครับก็อย่าไปบังคับเขา ให้เขาได้ฝึกและทำงานหน่วยรบตามใจอยากต่อไปได้ นะครับอันนี้ก็เป็น พระมหากรุณาธิคุณนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กำลังใจ สามท่านนี้นะคะนายทหารทั้งสามท่านนี้เนี่ยเราได้เห็นจากภาพสื่อว่าคือแต่ละคนกำลังใจดีมากอ่ะแม้ว่าตัวเองจะสูญเสียขาไปข้างนึงอ่ะ
ครับ ครับ
คือแบบ ใช่ไหมคะ คือทำให้คนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็เป็นห่วงเขานะแต่พอเราเห็นกันว่าเราต้องให้กำลังใจเขาใช่ไหมแต่พอเราเห็นเขากันว่าเขาให้กำลังใจเราด้วยซ้ำอ่ะ ใช่ไหมคะคือทุกคนแบบ นี่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ หลังจากนี้ก็รับใช้ชาติกันต่อไปนะคะ
ครับ
แม้ว่าจะสูญเสียขาไปแต่อย่างที่บอกแล้วค่ะก็ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ก็จะได้มาเนี่ยค่ะรับใช้ชาติกันต่อไปเนาะ